สวัสดีทุกคนครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาประกอบคอมกับเคสหน้าเป็นเคสหน้าใหม่ที่เป็นหน้าไม้
ถูก
หน้าไม้นี่ไม่ใช่ไอ้ปืนยิงหน้าไม้นะเคสนี้ไม่ถึง 2,000 ไม้จริง คือ
จริงเหรอดมรู้
ฮะ
ดมรู้เลยเหรอ
ชาติก่อนเป็นปวก ปั๊บ พ่อพี่ลืมต่อสายครับ สวัสดีทุกคนครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาประกอบคอมกับเคสหน้าไม้
หน้าไม้เหรอ
หน้าไม่ใช่หน้าใหม่หน้าใหม่ด้วย
อ้าว
หน้าใหม่ที่เป็นหน้าไม้
หน้าไม้ใหม่
หน้าไม้ใหม่
หน้าใหม่วะ
หน้าใหม่ไม้ ใหม่เป็นเคสหน้าใหม่ที่เป็นหน้าไม้
ถูก
หน้าไม้นี่ไม่ใช่ไอ้ปืนยิงหน้าไม้นะหมายถึงเคสคอมที่ด้านหน้ามันเป็นไม้ไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวพามาดูตัวนี้เป็นเคสที่เป็นจากแบรนด์
อ้าวเหรอ
SAMA ปกติเคยเห็นเคสหน้าไม้ไหม เคยเห็นเคสหน้าไม้มาก่อนไหม
เคย
ราคาเท่าไหร่ที่เคยเห็นน่ะ
เออแพงมาก
แพงมาก
ใช่ใช่แพงมาก
โคตรแพงอ่ะแล้วคิดว่าเคสตัวนี้ราคาเท่าไหร่
3,000 4,000อะ
ตอนแรกพี่ก็คิดว่าอย่างถูกๆเลยนะต้องมี 2-3 พัน
อืม
เคสนี้ไม่ถึง 2,000 คือแบบว่าสถาน แบรนด์อื่นมากอะสำหรับการที่มันเป็นเคสหน้าไม้ในราคาไม่ถึง 2,000 อ่ะเพราะว่ามันไม่เคยเห็นมาก่อนและไซส์เนี่ยใหญ่ด้วยนะ
ไม้จริงไหม
เดี๋ยวดูก็เลยสงสัยว่ามันเป็นไม้จริงบ้างวะเพราะแบรนด์อื่นที่มันแพงเป็นไม้จริงนะ
อืมสีขาวด้วย
สีขาวด้วยอันนี้คือเครื่องประกอบที่ลูกค้าสั่งนะครับก็คือเลยถือโอกาสมา ให้ทุกคนได้ดูรีวิวเคสไปด้วยเลยนะครับตัวนี้ก็ สีขาวด้วยนะเห็นหุย
อุ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นเหรอยังไม่เห็นไม้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวอันนี้ด้านหลังอันนี้ด้านหลังยังไม่มีไม้มันจะมีไม้แค่ด้านหน้า แล้วคือแบบไซส์แบบไม่ได้เล็กเลยนะ ก็คือแบบเฮ้ย เคสราคาไม่ถึง 2,000 มันจะเล็กป่าวะแล้วมันเป็นหน้าไม้ด้วยนะแล้วมีไทซีด้วยนะแล้วเป็นสีขาวยังหาก
เฮ้ย spoil สุดๆอ่ะ
มีพัดลมมาทั้ง4ตัว
อุ้ย
แล้วไม่ถึง 2,000 น่ะเป็นไปได้ไงอ่ะอ่ะ เดี๋ยวพามาดูเดี๋ยวพิสูจน์กัน ไม้จริง คือ
จริงเหรอดมรู้
ฮะ
ดมรู้เลยเหรอ
ชาติก่อนเป็นปวก
ไม้อะไร
อันนี้คือไม้โอ๊ก
จริงเหรอ
ใช่อันนี้คือจากประเทศออสเตรเลีย
โอ้โห
ใช่ไม้โอ๊ก
ไม้โอ๊กนี่เป็นตระกูลชินวัตรปะ
ไม่ใช่
อ๋อ
อันนี้ไม้โอ๊กที่เป็นแฟนกับ
โอปอ
โอปอ
เฮ้ย
เฮ้ย
สวยมาก
1,990 บาทใช่ไหมสีขาวอ่ะ 1,990 บาทสีขาวถ้าสีดำ 1,890
สีดำอ่ะไม้ด้านหน้ามันเป็นสีน้ำตาลเข้ม
เอาเหรอ
อืม
ถ้าอันนี้เป็นสีน้ำตาลอ่อน
ไม่เอา อ่อน
ก็คือถ้าสีขาวมันจะแบบได้ความเป็นแบบมูจิมินิมอล
ใช่เออเออใช่แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ
เฮ้ยใครแบบโทนนี้กำลังมาเลยนะใครแต่งบ้านแบบโทนมูจิมินิมอล
เออแล้วเอาไปวางอ่ะเนาะ
ไม้ขาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาคอมเครื่องนี้ไปวางปกติถ้าคอมมันก็เป็นแบบทรงแบบ gaming อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบขุยเข้ากับบ้านเป็นอย่างดีเลยนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่รับรองเลยว่าเป็นเคสที่คุ้มๆอีกตัว 1,990 แล้วได้พัดลม ARGB มาอีก4ตัวนะด้านหน้า3ตัวหลัง1ตัวมี controller hub มาให้ไหมคิดว่าราคานี้มีไหมเฮ้ยเราดูฝาปิดเขาดิ ฝาปิดแบบเนี้ยไม่มีน็อต
อ๋อเออว่ะ
เฮ้ยเป็นไปได้ อ่ะเนี่ยยกออกอย่างนี้มี
เออ
hub มาให้ด้วย ดีถ้าไม่มีรีโมทมาให้
ยอด
อ่ะประมาณนี้เลยแล้วด้านหน้าเปิดไงด้านหน้าเปิดไงด้านหน้าก็ไม่ต้องใช้น็อตนะดึงออกอย่างนี้ได้เลย
อ๋อเหรอ
นี่ กึ๊บอย่างนี้ได้เลย
อุ้ย
วิแล้วกระจกหนามาก
ฟังก์ชันสุด
สุดแล้วมีโครงด้วยกระจกมีโครงด้วยนะครับแล้วกระจกหนามากก็คือหนักมากกระจกอ่ะ เวอร์ไปแล้ว
ๆยังไม่ได้พูดชื่อรุ่นเลยนะ
จริง อ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะดิ <laughs> รู้แค่ว่ามันเป็นเคสหน้าไม้ตัวนี้นะฮะเป็นเคสจากแบรนด์ SAMA นะครับเป็นตัว V
เนเจอร์
Nature เหรอ
หรือเปล่า
เดี๋ยวไป translate ให้ เดี๋ยวขึ้น Google Translate ให้ปุ่มด้านหน้าใช่เขาทำออกแบบมาดีมากก็คือเนี่ยดูปุ่มเนี่ยแล้ว
เนี่ยเป็นทรงเรียว
ดูปุ่ม กึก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 แล้วดูปุ่มตรงนี้ดิปรับไฟ LED ครับนี่กึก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 ต้องมีเล็บนิดนึงนะ
เออ
ถ้าไม่มีเล็บนี่กดไม่ได้นะเอาจริง
เออ
กดไม่ลงนะเนี่ย แล้วก็มี AUX นะครับมี Type C USB 2 ช่องแล้วเป็น 3.0 เนี่ยนะแต่เขาไม่ทำเป็นสีฟ้าไงเดี๋ยวหลุดธีม
เออใช
ก็เลย่เป็นสีขาวเฮ้ยเฟี้ยวเดี๋ยวมาประกอบกันนะสำหรับเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่ลูกค้าสั่งมานะครับในสเปคยอดนิยมของเราเลยก็จะเป็นตัว Intel Core i5 12400 6 Core 12 Thread นะครับที่มากับการ์ดจอตัวนี้นี่ 4060 1-CLICK OC 8 GB GALAX นะครับก็ราคาอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทเนาะเดี๋ยว ราคาเท่าไหร่นะตัวนี้ ราคาจริงๆมันเท่าไหร่
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมมันแรม32 กิกไง
นั่นหรอ
แรม 32 M.256 ก็ประมาณ2ไม่น่าเกินแถว26เต็มที่ก็ 26อันนี้เป็นไปอย่างรวดเร็วนะเพราะว่านี้เรามีออเดอร์ประกอบประมาณ50เครื่องนะครับ
อ่ะน่าจะอยู่ประมาณสอง อืม
อันนี้ก็เรามาช่วยเขาประกอบแล้วก็พร้อมกับการรีวิวไปด้วยนะฮะ นี่เป็นบอร์ดนะครับจากแบรนด์ MSI เป็นตัว Pro Series ก็จะเป็นบอร์ดที่ เราใช้กันเยอะมากนะครับเดือนหนึ่งนี่หลายเป็นร้อยกว่าตัวได้มั้งสำหรับบอร์ดรุ่นนี้นะครับ หุย power สวยนะดูดิ
มีตัวเดียวนะ power ร้อนนะ ค่ะ ได้อยู่
ได้อยู่ที่แปลว่า
ได้
คือต้องบอกว่าคือ ทางสายเขาค่อนข้างแปลกนะพี่ก็เลยต้องเก็บ ประมาณนี้คือสายอะบางสายมันก็แบบตรงมาไม่ถึงเพื่อจะมาตรงๆอะมันก็เลยแบบต้องอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้ก็เลยได้ประมาณนี้จากการแก้ไขเนี่ยง่าย แต่ว่าด้านหน้านี่คือทะลุปูโป่งเห็นไหม เราจะไม่เห็นแต่ว่า ก็จะมีตรงนี้ที่พาดมาหน่อยนึงแล้วก็ตรงนี้หน่อยนึงเพราะว่าบอร์ดมันไม่ได้บังไงเดี๋ยวปิดให้ดู ถ้าชอบฝาหลังเขาจะชอบฝาหลังเขาจะเป็นแบบกึกๆกันเนาะ
แบบ
ปิดให้ดู ว้าก็สวยนะเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูเลยแล้วกัน เครื่องนี้เสร็จเรียบร้อยอ่ะนี่ ปั๊บ พี่ลืมต่อสายครับ เวรกรรม แล้วเก็บสายหมดแล้วด้วยนะ เนี่ยเสียบตึ๊ดเสียบตึ๊ดติดจับ
เจ็บปั๊บติดปุ๊บ
<laughs> เสียบปุ๊บติดปั๊บ
เฮ้ยสวยอ่ะ
โอ้โห สวยมากอันนี้คือแบบ มันเคสมันดูใหญ่อ่ะเพราะว่าบอร์ดที่ใส่มันเป็น H60M แล้วก็คือถ้าสมมติว่าใส่บอร์ดไซส์ใหญ่อะเนาะเป็นบอร์ด B หรืออะไรเงี้ยก็ได้ก็คือให้บอร์ดมันใหญ่กว่านี้มันก็อาจจะดูเต็มกว่านี้นะแต่ว่าเนี้ยพอเคสมันใหญ่แล้วเนี่ยโอ้โหดูพื้นที่ตรงนี้ดิ ค่อนข้างโล่งมากเลยนะแต่ว่ามันก็ดูดีไปอีกแบบนะถ้าเราจัดสายดีๆแบบเนี้ยนะ <laughs> ถ้าจัดสายดีๆแบบเนี้ยเราก็จะเห็นว่ามันไม่รกเนาะก็คือเนี่ยมองไปมันทะลุหมดเลยมันก็ดู clean ดูโล่งไปหมดอะนะครับก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนไฟให้ดูนะ ปั๊บอยากได้สีอะไรอะ ถ้าสี เหลืองอันนี้สีเหลืองสวยเหรอสีเหลือง ก็ดูแปลกๆอันนี้สีเหลืองมะนาวเนี่ยเขียวมะนาว เขียวมะนาว แท่งสีฟ้าเนี่ยสวยนี่คือแต่มันก็จะแบบเอ้ยมูจิมินิมอลมันก็ต้องเป็นสีขาวปะ ไอ้สีนี้ก็สวย มันก็สวยหลายสีนะสีขาวก็ นี่สีขาว โอ้สีขาวก็คือแบบ clean ไปเลยอ่ะ clean ไปเลยอ่ะแต่ถ้าแบบเป็น RGB อ่ะ อันนี้เปลี่ยนไฟไปเรื่อยๆมั้งอันนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆอันนี้ก็สวย นี่อันนี้ RGB ก็สวยดูแบบเฮ้ยมันก็ดูไม่แตกแยกกันเนาะก็ประมาณเนี้ย สวยดีฝาข้างก็ถ้าปิดฝามันจะเป็นยังไง โอ้แต่กระจกเขาหนักจริงกระจกคือหนามากคือแบบไม่คิดว่า เคสคอมราคา1,000 กว่าบาทจะได้กระจกหนาขนาดนี้ เนี่ย เฮ้ย 1,990 ครับสำหรับตัวเคสก็ประกอบเครื่องนี้ไปเบ็ดเสร็จรวมก็น่าจะอยู่ประมาณตามราคาที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับก็น่าจะเห็นราคากันไปแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับเคสใหม่ล่าสุดนะครับเป็นเคสหน้าไม้จากแบรนด์ SAMA นะครับใครที่จะสั่งประกอบกับร้านเราก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับมีทั้งสีขาวและสีดำให้เลือกนะครับราคาเคสก็อยู่ที่ 1,990 ถ้าสีดำก็ 1,890 นะครับก็จะแพงกว่าเคสปกติขึ้นมานิดหน่อยอย่างเครื่องนี้ก็ประกอบเสร็จไปเรียบร้อยถ้าจะเอาสเปคตามแบบนี้เลยก็ราคาตามที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับผมใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสเปคเพิ่มเติมตรงไหนปรับลดตรงไหนยังไงก็คุยกับแอดมินได้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม BONMECOM2 ไว้ด้วยผมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยวันนี้ลากันไปก่อนกับเคสหน้าไม้ ประกอบโดย ผมเองฮะ กับ BONMECOM2 จัดให้ผม